เป็นสรรพสามิตกรมศุลกากรแล้วก็ไปทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับผมก็อยากจะขอกราบเรียนเชิญนะครับถามคำถามของการยาสูบก่อนเลยนะครับผม ครับผม
ครับผมประเสริฐเพ็ญไพจิตรสำนักป้องกันบุหรี่ผิดกฎหมายการยาสูบแห่งประเทศไทยนะฮะ ต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ฮะคือสำนักป้องกันบุหรี่ผิดกฎหมายเนี่ยนะฮะ ปฏิบัติภารกิจและปฏิบัติงานภายใต้นโยบายของคณะอนุนะฮะซึ่งในคณะอนุก็มีผู้ทรงคุณวุฒิ ใน ทุกๆมิตินะฮะเช่น ตำรวจนะฮะกรมศุลกากร กรมสรรพสามิต ทหารปปง.แล้วก็มีผู้ทรงคุณวุฒิด้านกฎหมายนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิเหล่านี้ก็ท่านก็จะ คอยกำกับและออกนโยบายนะฮะเพื่อมาขับเคลื่อนการป้องกันและปราบปรามบุหรี่ผิดกฎหมายนะฮะทีนี้ต้องเรียนในประเด็นนี้ก่อนฮะว่าสำนักป้องกันบุหรี่ผิดกฎหมายเนี่ย ไม่มีนโยบายไม่มีหน้าที่นะฮะไม่มีหน้าที่ในการปราบปรามโดยตรงนะฮะทางผมเนี่ยมีหน้าที่ในการประสานนะเพราะงั้นทางผมเนี่ยก็จะมี connection กับ หน่วยงานราชการหลายๆหน่วยงานนะครับคือทางผมเนี่ยก็จะเป็นจุด ที่รวบรวมข้อมูล จากการรับแจ้งเบาะแสของ ประชาชนทั่วไปนะฮะร้านค้าหรือว่าผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะฮะผมก็จะเอาข้อมูลที่ได้จาก ในทุกๆมิตินะมาวิเคราะห์ แล้วก็ ถ้าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ย มีความ เท็จ มีความเท็จจริงมีความถูกต้องในเรื่องข้อมูลนะฮะผมก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้นะฮะ ส่งให้กับหน่วยงานนะฮะ ที่เรามี connection ด้วยนะครับ ก็ ข้อมูลเหล่านี้ต้องเรียนอย่างนี้ฮะทางผม เริ่มรวบรวมเก็บข้อมูลนะฮะ ใน ทุกๆมิติ นะฮะแล้วก็ทำมาเป็นระบบเพราะงั้นข้อมูลที่ทางผมมีเนี่ยก็ถือว่า ไม่ว่าจะเป็นร้านค้า บุหรี่ผิดกฎหมาย ทางผมเนี่ยจะ ถูก นอกจากบุหรี่ผิดกฎหมายทางผมมีปัญหาเรื่องบุหรี่ปลอมด้วย นะครับบุหรี่ปลอมเนี่ยต้องนี้ก่อนว่าหลักๆคือบุหรี่หนีภาษีนี่ก็คือบุหรี่ของต่างประเทศที่ลักลอบเข้ามาโดยที่ไม่เสียภาษีอันนี้เราเข้าใจตรงกันนะครับอีกอันนึงที่ยาสูบมีผลกระทบมากเลยคือบุหรี่ปลอมนะฮะบุหรี่ปลอมเนี่ยที่เราถูกปลอมเนี่ยเขาจะปลอมบุหรี่ตาหลักๆที่เราขายดีนะฮะตอนนี้ก็คือ SMS นะฮะจากข้อมูลที่เรามีเนี่ยบุหรี่ปลอม SMS เนี่ยเขาจะลักลอบมาจากประเทศเพื่อนบ้าน เขาต้อนจริงๆเนี่ยเขาต้อนที่เราตอนนี้ที่เรามีข้อมูลอยู่ในมือเนี่ยบุหรี่ปลอมตอนนี้เขาต้อนเราที่เขาจำหน่ายให้กับคนที่ไปซื้อแล้วก็ขบวนการลักลอบเหล่านี้ลักลอบเข้ามาขายในอยู่ตามร้านค้านะฮะเขาจะมาวางขายอยู่ตามร้านค้าเขาซื้อมาจากต้นทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเขาต้อนประมาณ100นะฮะในขณะที่บุหรี่ FS ตัว ตัวที่ขายดีของเราเนี่ยเราขายหน้าโรงงานประมาณคัตตอนประมาณ600กว่าบาทแล้ว เราจะเห็นส่วนต่างของราคาเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นแรงจูงใจให้กระบวนการเหล่านี้ เขาเห็นผลประโยชน์ ของเม็ดเงินตรงนี้นะฮะก็เลยต้องนำเรียนอย่างนี้ว่า ทางผมเนี่ยในเรื่องข้อมูลเนี่ยทางผม มีในทุกมิติก็ยินดีประสานกับทุกๆหน่วยงานนะฮะถ้าใครจะต้องการข้อมูลนะฮะทางผมก็ยินดีให้ความร่วมมือในเรื่องข้อมูลที่การยาสูบมีนะฮะขอบคุณครับ
ครับแสดงว่าปัญหาหลักๆที่กระทบกับทางการยาสูบคือบุหรี่ปลอมใช่ไหมครับเพราะมันไปกระทบยอดขายโดยตรงเลยใช่ไหมฮะก็คือปลอมตัวบุหรี่ของการยาสูบโดยเฉพาะตัว SMS ใช่ไหมครับผม
คือถ้าปลอมเนี่ยถ้าพูดถึงผลกระทบเนี่ยยาสูบจะมีผลกระทบทั้งบุหรี่ปลอมแล้วก็บุหรี่หนีภาษี
ครับ
นะครับ ยาสูบเนี่ยโดนทั้งสองตัวเลยฮะนะฮะ มีผลกระทบกับยาสูบหมดโดยเฉพาะถ้าบุหรี่หนีภาษีเนี่ยตอนนี้ทางใต้ นะฮะทางใต้เรามีผลกระทบมากจากที่เคยเราทางผมมีเอเย่นเนี่ยในทุกๆจังหวัดและจังหวัดหนึ่งบางทีถ้าสมัยก่อนถ้าตลาดการค้าดีๆเรามีเอเย่น มากกว่า1เอเย่นนะฮะตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยทางใต้เนี่ยมีเอเย่นหลายเอเย่นแล้วฮะสู้คือเขารับบุหรี่ไปเขาก็ขายไม่ได้เพราะเจอบุหรี่หนีภาษีที่มีราคาถูกกว่าเนี่ย แล้วทำให้เขาขายบุหรี่จริงไม่ได้เขาก็มีการยกเลิกไปในหลายเอเย่นฮะตอนนี้ก็จะเรียนให้ทราบว่า พูดถึงว่าผลกระทบที่ยาสูบรับเนี่ยเรามีผลกระทบจากทั้งบุหรี่ปลอมและก็บุหรี่หนีภาษีนะครับ
สอบถามนิดนึงครับไอ้ตัวบุหรี่ปลอมนี่ถ้าไม่ดูตัวอากรสแตมป์เนี่ยมันแยกออกไหมครับว่าเป็นของปลอมของแท้
ถ้าไม่ดูที่อากรสแตมป์แยกออกไหม
คือมันต้องดูยังไงดูที่อากรสแตมป์เลย
คือจริงๆมันมีวิธีดูฮะแต่ว่า มันจะดูมันต้องดู ต้องเรียนอย่างนี้ฮะคือลักษณะการดูเนี่ยมันต้อง คือถ้าประชาชนทั่วไปอาจจะดูยากหน่อยหนึ่งนะฮะมันต้องมี ถ้าเราไม่ดูที่สแตมป์เนี่ยมันต้องมี แว่นขยายส่องดูระบบการพิมพ์นะฮะอันนี้มันจะเป็นจุดแยกแยะระหว่างบุหรี่จริงกับบุหรี่ปลอมได้นะฮะมันต้องมีอุปกรณ์เขาเรียกแว่นขยายที่เราใช้ไว้ส่องที่เราไว้ใช้ส่องพระครับ
ขอบคุณมากครับผมครับก็ หน่วยงานต่อไปนะครับก็อยากจะขอฟังความคิดเห็นนะครับจาก กรมสรรพสามิตนะครับว่าปัจจุบันทางกรมสรรพสามิตมีนโยบายการจัดการบุหรี่เถื่อนยังไงนะครับแล้วก็ เจอปัญหาอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ข้อเสนอแนะยังไงบ้างครับผม
ครับขอบคุณครับ กับผมในนามตัวแทนกรมสรรพสามิตครับผมกฤษ ธรรมพิทักษ์นะครับหัวหน้าฝ่ายป้องกันและปราบปรามสำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปราม กรมสรรพสามิตกระทรวงการคลังนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามครับเพราะว่า หน้างานของกรมสรรพสามิตเนี่ยอย่างที่ทราบกันก็คือเราไม่ได้มีแค่หน้างานของการจัดเก็บภาษีโดยตรงนะครับกรมสรรพสามิตก็1 ใน 3ของกรมจัดเก็บภาษีที่หารายได้สู่แผ่นดินนะครับผม หน้างานหลักๆของเราในวันนี้ที่เรามา ประชุมเชิงสัมมนาการปฏิบัติการเนี่ย ผมชอบคำพูดนี้มากเลย รวมพลังปราบปรามบุหรี่ผิดกฎหมายเศรษฐกิจสังคมปลอดภัย สำหรับกรมสรรพสามิตด้วยภาระด้วยมิติงานด้านงานปราบปรามนะครับ ผมขอแบ่งแยกมิติเป็นอย่างนี้ครับโดยปัจจุบันเนี่ยเราได้คำนึงถึง พฤติกรรมการกระทำผิดของผู้กระทำความผิดไป ที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นการลักลอบผ่านแนวชายแดนที่ผ่านมานะครับเรามองว่าทางดินทางบก ก็จะมีการลักลอบผ่านแนวชายแดนไม่ว่าจะเริ่มจากการเป็นกองทัพมดหรือว่า ปรับเปลี่ยนมาเป็น รถตู้อลูมิเนียม ขนส่งผ่านทางช่วงเวลา ที่ กำหนด ไว้อย่างชัดเจนว่าจะมีการกระทำความผิด ส่วนทางด้านต่อมาเป็นด้านทะเลนะครับก็เป็นทาง อาจจะเป็นสินค้าที่ สินค้าผ่านแดนหรือว่าสินค้าที่ ส่งออกแล้วก็นำเข้ากลับมานะครับ ส่วนในปัจจุบันที่ทางสมาคมหรือว่าทางสหภาพแล้วก็ทางภาคีเครือข่ายกังวล จากไม่ว่าด้วยสถานการณ์หรือว่าสถานการณ์โควิดก็ตามหรือว่าไม่ว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆที่ทำให้เทคโนโลยีเราเจริญก้าวหน้าไปเนี่ย ผ่านทางระบบอินเทอร์เน็ตผ่านทางเครือข่ายแพลตฟอร์มต่างๆนะครับที่เราเล่นกันไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok IG อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตอนนี้มีการโพสต์ขายสินค้า ผู้กระทำความผิดเนี่ยก็ได้ปรับเปลี่ยนช่องทางเนี้ยปรับเปลี่ยนจากทางการเดินดิน ทางทะเล มาเป็นทางอากาศละ ใช้การ ส่งสินค้าผ่านทาง ไปรษณีย์ขึ้น ทางกรมสรรพสามิตโดยนโยบายของท่านอธิบดีนะครับ ท่านดร.เอกนิติ นิติธรรมประภาสท่านก็ทางวันที่30 เมษายนที่ผ่านมาครับทางกรมสรรพสามิตเราก็มีการเซ็น MOU กับกรมการปกครองแล้วก็ บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดนะครับ เรื่องการบูรณาการฐานข้อมูล นะครับในการเร่งปราบปรามผู้กระทำความผิดไม่ได้เฉพาะตัวสินค้าบุหรี่เถื่อนเท่านั้นนะครับ แต่เราก็มองว่าการเซ็น MOU ครั้งนี้ต้องบอกเลยว่า เพื่อเร่งปราบปรามสินค้าหลักๆเนี่ย เป็นบุหรี่ เถื่อน จริงๆนะครับคือวันนี้ผมมาเนี่ยผมมารับประเด็นเพื่อนำเสนอผู้บังคับบัญชา มองเห็นถึงทุกข์มองเห็นถึงความเดือดร้อน ของพี่ๆ ชาวไร่ใบยาแน่นอนครับมองเห็นอย่างชัดเจนมองเห็นแววตามองเห็น คือบ่ายนี้ท่านอธิบดีเนี่ยจะ เข้าพบท่านรัฐมนตรีพอดีก็ ผมก็มารับประเด็นแล้วก็เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่ๆสิ่งหนึ่งที่ถามว่าช่องทางที่เรามีนโยบายในการปราบปรามเนี่ย เรามีการตั้งศูนย์ปราบปรามสินค้าออนไลน์ขึ้นแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยววันที่5 มิถุนายนเนี่ย ก็จะ มีงาน ครบรอบ1 ปีศูนย์ปราบปรามสินค้าออนไลน์ขึ้น ของกรมสรรพสามิตเพราะเรามองว่าแพลตฟอร์มเนี้ย เป็นแพลตฟอร์มใหม่ก็จริงแต่ก็เป็นช่องทางที่สำคัญ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคดีสำคัญที่จับได้เยอะเนี่ยก็มาจากช่องทางนี้เป็นสำคัญนะครับ ส่วนเรื่อง MOU ที่เราตอนแรกที่ทางสมาคมกังวลเกี่ยวกับ ทางไปรษณีย์ไทยครับพอเราได้มีการเซ็น MOU แล้วเนี่ย เราจะมีการนำเครื่องมือ มาช่วย ในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ก็คือเราจะมีการจัดซื้อเครื่องเอ็กซเรย์ เครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ได้นะครับ เพราะเนื่องจาก ต้องยอมรับอย่างการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในปัจจุบันเนี่ย เราก็ต้องพร้อมถูกตรวจสอบเสมอ นะครับ การที่จะไปตรวจตัวพัสดุ หรือว่าหีบห่อเนี่ย เราจะไปเปิดกรีด เลยก็ไม่ได้ เราก็ต้องนำเครื่องมือมาใช้ ก็ใช้การเอ็กซเรย์ดูให้มองเห็น แม้กระทั่งเป็นตัวมวลนะครับเราถึงกล้าที่จะ เปิดนะครับแล้วทำเรื่องทำบันทึกยึดอายัดมา ในเรื่องการทำ MOU กับไปรษณีย์ไทยไปแล้วที่ผ่านมาเนี่ยผมลืมเกริ่นไปว่ากับพี่ๆกองบัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยเราก็ได้ทำ MOU แล้วประสานกำลังแล้วมีการปฏิบัติการร่วมกันอยู่บ่อยครั้งจนได้เคสใหญ่ๆมาไม่ว่าจะเป็นเคสที่ตราดที่จันทบุรีนะครับที่ออกตามหน้าสื่อ น่าจะได้เห็นกันอยู่ ต่อมากับกรมการปกครองนะครับ จากที่เราได้ เร่งสืบสวนปราบปรามผู้กระทำความผิดจากทางสื่อออนไลน์เนี่ยกรมการปกครองเนี่ยเราเป็นที่ทราบกันดีว่าเราเนี่ย ต้องใช้ข้อมูลของผู้กระทำความผิด กรมการปกครองท่านจะมี ตรงส่วนนี้เราก็เลยประสานทางข้อมูล เพราะว่าการสืบสวนปราบปรามทางอากาศเนี่ย เราจะนำไปสู่ผู้กระทำความผิดได้เนี่ยหนึ่งเราต้องเจอของผิดกฎหมาย สองเราต้องเจอตัวผู้กระทำความผิด เราสืบสวนเนี่ยผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆเราเห็นแค่ตัวอักษรเห็นแค่ภาพเห็นแค่รูปที่เรามาโชว์กัน แต่เรายังไม่เห็นของกลางเรายังไม่ได้แตะของเราไม่ได้แตะตัวการสืบสวนหาตัวกระทำความผิด ตัวผู้กระทำความผิดก็สำคัญเราเลยต้องมีการเซ็น MOU กันเพื่อจะได้ ทราบข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทะเบียนราษฎร์หรือว่าข้อมูลที่จะช่วย ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถ ขออนุมัติหมายค้น จากทางศาลท่านได้ครับผม ที่ผ่านมาเนี่ยกรมสรรพสามิตเราก็มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆมากมายครับไม่ว่าจะเป็นทางการยาสูบนะครับเรื่องประสานข้อมูลทั้งบุหรี่ผิดกฎหมายแล้วก็บุหรี่ปลอมด้วยนะครับ แล้วก็มีทางทะเลเนี่ยจะเป็นทางศรชลกับทาง กองทัพเรือนะครับ ทางบกก็ได้รับความร่วมมือจากทาง ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ กองบัญชาการสอบสวนกลาง ทางกรมศุลกากร แล้วก็รวมไปถึงว่า กระทรวงดิจิทัลนี้เพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยตอนนี้เราก็ได้มีการประสานกันในกรณีที่เว็บไซต์ที่โพสต์ขาย สินค้าผิดกฎหมายในพิกัดของเราครับเราก็จะมีการ เสนอเพื่อปิดเว็บไซต์นี้ต่อไปครับ คุณจะเปิดใหม่เราก็จับกลุ่มสั่งปิดนำเสนอทางกระทรวงสั่งปิดไป ขอบคุณครับผม
ขอบคุณกรมสรรพสามิตนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับ ข้อมูลนะครับแล้วก็ ขอบคุณสำหรับการแนะนำนะครับก็ช่วงต่อไปนะครับขอ
ขออนุญาต1 นาทีนะคะ
ครับ
ขออนุญาตถามกรมสรรพสามิตนิดเดียวค่ะว่า
ครับ
เครื่องเอ็กซเรย์ที่พูดเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีเพียงพอไหมคะแล้วก็การใช้เครื่องตัวนี้เนี่ยเสถียรและไม่มีประสิทธิภาพสามารถได้ผล 100% หรือไม่คะ
คือต้องขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ครับคือตอนนี้เราอยู่ระหว่างการจะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างครับผมต้องยอมรับอย่างว่าเครื่องมือเครื่องใช้เนี่ย มีมูลค่า สูงครับเครื่องหนึ่งเนี่ย ต้องใช้คำว่าหลายล้าน แต่ กรมก็เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของทั้ง พี่ๆ ชาวไร่นะครับ เรามองเห็นว่าเราคุ้มค่าคือ เรามาอยู่ตรงนี้ ในเวทีนี้เราเป็นผู้มีส่วนได้เสียทุกคนแล้วครับ ไม่ว่าใครจะเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำกรมสรรพสามิตเราก็กระทบในเรื่องของภาษีที่เราได้จัดเก็บน้อยลงพี่ๆชาวไร่ถูกลดโควต้า พวกผมเนี่ยในนามหน่วยงานราชการเนี่ย ขอรับรองไม่นิ่งนอนใจแน่นอน คือดำเนินการอย่างเต็มที่ครับ สำหรับตัวเครื่องมือเนี้ย พยายามจะ ทางนโยบายผู้บริหารก็พยายามจะดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างให้เร็วที่สุดแล้วจากการที่เขาได้มา present เนี่ย ก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพก็คือ อยู่ในหีบห่อเอ็กซเรย์เนี่ยมองเห็นตัวมวล มั่นใจว่าพัสดุสิ่งนั้นเนี่ยเป็นตัวยาสูบแน่นอนครับผม
ขอบคุณนะครับก็เดี๋ยวผมจะฟังความคิดเห็นของกรมศุลกากรด้วยนะครับว่า ปัจจุบันนะครับมีวิธีการจัดการยังไงแล้วก็มีข้อเสนอแนะยังไงครับผม
ฮัลโหลครับสวัสดีครับผมทะเลกับกายนะครับจากกองสืบสวนปราบปรามกรมศุลกากรนะครับก็ปัจจุบันกรมศุลกากรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเรื่องบุหรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของบุหรี่มวนหรือจะเป็นของตัวบุหรี่ไฟฟ้าโดยท่านอธิบดีหรือกรมศุลกากรนะครับท่านที่ปรึกษาด้วยนะครับก็ให้ความ เน้นกำชับนะครับเน้นย้ำเรื่องของการปราบปรามนะครับโดยเฉพาะเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะครับผมก็เป็นหน้าที่ของกรมศุลกากรนะครับแล้วก็เราก็ได้มีการประสานนะครับผมกับการยาสูบอยู่เป็นเรื่อยๆนะครับในการปราบปรามนะครับไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ไฟฟ้าหรือบุหรี่มวนเองก็ตามนะครับผม หลักๆตอนนี้ก็จะมีการในการทำ MOU นะครับผมกับ การไปรษณีย์แห่งประเทศไทยนะครับในการที่จะขอเข้าไปตรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นบุหรี่ที่ทำการลักลอบนะครับผมหนีภาษีศุลกากรหรือว่าบุหรี่ไฟฟ้าที่ทำการลักลอบก็ตามนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะมีเรื่องของที่อยากจะแจ้งให้ท่านทุกท่านได้ทราบด้วยนะครับผมขณะนี้กรมศุลกากรก็ได้มีการแก้ไขเพิ่มบทลงโทษนะครับผม ปราบปรามผู้กระทำผิดนะครับในการขายบุหรี่ไฟฟ้าจากเดิมเนี่ยจะเป็นการที่จะ ก็เรียกยกของกลางให้เป็นของแผ่นดินนะครับแล้วก็จะนำไปทำลายนะครับปัจจุบันจะมีการเพิ่มนะครับในตัวของค่าปรับนะครับผมเพิ่มเข้าไปนะครับว่าเป็น1เท่านะครับของ ค่าราคาของรวมค่าภาษีอากรนะครับผมและรวมถึง ค่าภาษีสรรพสามิตภาษีมหาไทยด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะมีการปราบปรามเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าทำให้ เยาวชนเนี่ยปลอดภัยขึ้นนะครับผมบุหรี่ไฟฟ้าลดน้อยลงเพราะว่า เราก็โดนท้วงติงนะครับในหลากหลายวงประชุมเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะ ยกของกลางให้เป็นของแผ่นดินเท่านั้นเหรอนะครับบ่อยอยู่นะครับทางนี้เราก็ได้มีการปรับ นะครับให้เพิ่มค่าปรับเพิ่มขึ้นไปนะครับผมก็จริงอยู่ว่าอาจจะทำงานเจ้าหน้าที่เนี่ยทำงานยากขึ้นนะครับในการเพราะว่าตัวของคนที่ขายอยู่หน้าร้านกับตัวของเจ้าของร้านเนี่ยส่วนมากไม่ใช่คนเดียวกันคราวนี้คนที่ขายอยู่หน้าร้านเนี่ยก็แน่นอนก็จะได้รับ เงิน สัก 400-500 มั้งครับต่อวันในการเข้ามาขายเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาเจอเขาเรียกอะไรเจอค่าปรับไปโอ้ค่า ก็หลายแสนนะครับถ้า1เท่าเนี่ยครับผมของราคาของเนี่ย ก็อาจจะมีการที่จะต้องเรียก เจ้าของตัวจริงนะครับในการสืบเพิ่มเติมรวมถึงการหา ผู้บงการรายใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งผมก็คิดว่าในการปรับค่าปรับเพิ่มขึ้นครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้สังคมนั้นปลอดจากบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมถึงตัวของผู้ขายบุหรี่ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้ก็จะมีการปรับเปลี่ยนวิธีการขายเช่น จากเปิดกลางวันนะครับเป็นหลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่นะครับเป็นเปิดช่วงกลางคืนนะครับรวมถึงมีการขาย ไม่ได้ขายผ่านทางหน้าร้านและจะขายผ่านทาง พวก LINE MAN พวก Grab อย่างเงี้ยครับผมอันนี้ที่จริงเราก็มีความประสงค์เหมือนกันนะครับที่อยากจะได้แบบว่า สอบถามข้อมูลหรือว่าให้ขนส่งเอกชนนะครับส่งข้อมูลให้กับเราบ้างนะครับเพราะว่า ทางเขาจะค่อนข้างที่จะเข้าถึงร้าน อย่างดีรวมถึงบุหรี่มวนด้วยนะครับผมถ้าได้รวมถึงเพราะว่า ส่วนตัวเราเองก็อยากจะเข้าไปที่ ขนส่งเอกชนไม่ว่าจะเป็นเคอรี่ไม่ว่าเป็นแฟลชนะครับผมเราก็จะพยายามประสานอยู่นะครับเป็นเนืองๆนะครับเพื่อขอเข้าค้นนะครับผมเพื่อดำเนินการขยายผลแล้วก็ทราบถึงตัวต้นตอนะครับช่องทางการนำเข้านะครับผมว่าเข้าทางช่องทางไหนนะครับผมก็วันนี้ผมก็ยินดีมากๆครับผมที่ได้มาในการรับฟังความคิดเห็นก็เห็นถึงความลำบาก ของพี่น้องเลยนะครับผมเราไม่ได้มาเห็นโอ้วันนี้มาเห็นครับผมก็รู้สึก อยากจะทำให้มันดีจริงๆนะครับรวมถึงว่า ปราบปรามนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวบุหรี่มวนหรือบุหรี่ไฟฟ้านะครับผมให้เยาวชนด้วยนะครับให้เยาวชนปลอดภัยนะครับผม จากบุหรี่ไฟฟ้านะครับผมและบุหรี่มวนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ ไม่ทราบท่านมีเบอร์โทรหรือสายด่วนที่สำหรับแจ้งไหม นะครับผมจะได้ส่งไปทางเครือข่ายนะครับ เพราะว่าสหภาพเรามีหลายสหภาพนะครับเวลาประชุมจะได้ถ้าใครไปพบเจอจะได้โทรแจ้ง นะครับเพราะมีลูกน้องผมอะที่ เป็นวิ่งไลน์แมนรับจ็อบนอกอยู่เนี่ย เขาก็แจ้งมานะครับตรงหน้านิคม โรจนะเนี่ย ร้านใหญ่เลยนะครับเปิดชัดเจนนะครับแต่สายสืบไปขนาดถ่ายวิดีโอออกมาแจ้งพิกัดไป พอถึงเวลาปุ๊บปิดอย่างที่ท่านว่า
ครับ
นะครับกลางวันปิดกลางคืนแอบเปิดนะครับสุดท้ายโดนมาตรการบีบเข้าก็ใช้วิธีอย่างไลน์แมนไปรับหลังร้านหรือว่านัดเจอ นะครับก็ฝากเป็นประเด็นไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับก็จะรับเป็นประเด็นนะครับในเรื่องของสายด่วนแต่ ของกรมศุลกากรเองก็จะมีสายด่วน1164นะครับผมเป็นตัวหลักอยู่แล้วที่จริงกรมศุลกากรเรา เป็นหน่วยงานที่จะรับเป็นหน้าด่านของกฎหมายของต่างๆไม่ว่าจะเป็น ประมงก็ตามไม่ว่าจะเป็นสมอ อย.นะครับต่างๆสินค้า IPR นะครับละเมิดลิขสิทธิ์นะครับผม แต่ว่าตัวของบุหรี่เนี่ยท่านอธิบดีก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะครับผมมีการเพิ่มค่าปรับเพิ่มบทลงโทษขึ้นมาแล้วก็เร่งรัดในการขยายผลนะครับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับผมแล้วก็บุหรี่มวนนะครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตนิดเดียวนะคะ
ครับ
ที่บอกว่ามีการแก้ไขเพิ่มเติมบทลงโทษ
ครับผม
เข้าใจว่ามันมีการเข้มงวดเคร่งครัดมากขึ้น แล้วก็สถิติ มีความเกรงกลัวเพิ่มมากขึ้นไหมคะว่า before after เป็นยังไง สถิติ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมสำหรับสถิติเนี่ยก็เพิ่งบทลงโทษเนี่ยต้องขอเรียนว่าเพิ่งที่จะประกาศใช้นะครับผมจริงๆก็เดือนพฤษภาคมนะครับผมเพิ่งเริ่มเลยเพราะนั้นแต่เราก็เห็นการของร้านค้าร้านรวงต่างๆที่เคลื่อนไหว ก็คือแทบจะไม่เปิดกลางวัน หรือว่าถ้าจะเปิดจริงๆก็เปิดเสาร์อาทิตย์คราวนี้เรามีการที่จะคิดอยู่ว่าถ้าเราจะขอหมายศาลในการเข้าเนี่ยกลางคืนได้ไหม นะครับรวมถึงถ้าเป็นพื้นที่ในการเขาเรียกว่าพื้นที่ในเป็นที่เป็นเขตควบคุมทางศุลกากรเขตควบคุมทางศุลกากรเนี่ยเราไม่ต้องขอหมายศาล นะครับผมอันนี้ก็มีอยู่ทั่วๆที่มีการลักลอบหนีศุลกากร ศุลกากรไม่ต้องขอหมายศาลก็คือสามารถเข้าได้เลยแต่ต้องมีเหตุอันควรสงสัยที่จะเข้าไปได้นะครับผม ส่วนคราวนี้เราเริ่มคิดกันว่าร้านส่วนใหญ่เนี่ยจะเปิดเสาร์อาทิตย์และ อาจจะเป็น free day ของเขาผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเราก็เริ่มดูคิดว่างั้น เราอาจจะทำงานหนักขึ้นหน่อย ทำงานวันเสาร์อาทิตย์แต่ได้งาน ได้ผลงานอันเป็นที่ประจักษ์เราก็พร้อมที่จะเหนื่อยแล้วก็สู้นะครับผมแล้วก็ ตอนเสาร์อาทิตย์นะครับผมแล้วก็ล่าสุดก็จะมีการร่วมกับเนี่ยครับการยาสูบแห่งประเทศไทย เราก็ไปจากส่วนกลางเลยนะครับไปที่ระยองนะครับล่าสุดงานล่าสุดนะครับผม เราก็รวมทีมกันที่กรมแล้วก็ไประยองเลยนะครับแล้วก็ส่งของที่ รู้สึกตอนนั้นเป็นสำนักมาตาพุทธนะครับผม ก็ผู้ขายก็รู้สึก ผู้ประกอบกิจการบุหรี่ไฟฟ้าก็รู้สึกตกใจเหมือนกันกับค่าปรับ <laughs> ตกใจเหมือนกันก็จะ เห็นการเปลี่ยนแปลงณเร็วๆนี้ครับผมครับผมครับ
ไงก็ฝากความเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ before after อย่างที่เรียนนะคะว่า
ครับ
เขาเกรงกลัวหลังจากที่มีการเข้มงวดมากขึ้น โดยเฉพาะที่พูดเมื่อสักครู่ว่าน่าสนใจมากเลย แล้วก็น่ากังวลอย่างที่เรากังวลกันก็คือ รายใหญ่เนี่ย เขาจะเกรงกลัวขนาดไหนจะสามารถสืบสวนสอบสวนขนาดลึกลงไปได้หรือไม่นะคะ
ครับ
จากสถิติขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผม
ครับ ขออีกหนึ่งคำถามครับกับกรมศุลกากรครับ อย่างเมื่อกี้ได้ยิน พูดถึงการจับร้านค้าในประเทศนะครับ หรือว่าร้านค้าต่างๆ
ครับ
แล้วตามหน้าด่านต่างๆ หรือว่าตามท่าเรือต่างๆ เนี่ย ทางกรมเนี่ยมีนโยบายเชิงรุกไหมเพราะผมคิดว่าไอ้สินค้าพวกนี้มันน่าจะมาจากทางเรือเป็นส่วนใหญ่หรือเปล่านะครับ แล้วทางกรมเนี่ยมีนโยบายเชิงรุกกับการ ดักจับสินค้าประเภทนี้ยังไงบ้างครับ
ครับผม สำหรับ ตัวของต้องขอเรียนนำเรียนก่อนว่าตัวของบุหรี่นะครับเอาตัวบุหรี่มวนก่อนนะครับบุหรี่มวนเนี่ยจะเป็นสินค้าที่ต้องขอใบอนุญาตอยู่แล้ว นะครับซึ่งผู้ประกอบการก็ต้องมายื่นใบขออนุญาต ที่หน้าด่านอยู่แล้วนะครับส่วนบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยต้องนำเรียนว่าผู้ประกอบการยังไงก็ไม่สำแดงครับไม่สำแดงว่าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าแน่นอนนะครับผมเพราะมันเป็นของต้องห้ามนะครับผมซึ่งคราวนี้กรมศุลกากรเนี่ยจะแบ่งนะครับเป็นเขาเรียกการประเมินความเสี่ยง นะครับผมจะเป็น red line กับ green line ส่วนมากถ้าเป็น green line เนี่ยจะเป็นบริษัทที่เขาทำถูกต้องมาก่อน นะครับเขาทำถูกทำ เขาเรียกว่าดำเนินการเป็นการต่อเนื่องจ่ายภาษีถูกต้องนะครับรวมถึงสินค้าที่นำเข้ามาเนี่ยเป็นสินค้าที่ เดิมๆเกี่ยวกับการประกอบการของเขานะครับส่วนถ้า สินค้าที่เข้า red line เช่นบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่เพิ่งประกอบดำเนินการธุรกิจหรือว่า จู่ๆจะมีการเปลี่ยนก็คือ เปลี่ยนสินค้าที่แปลกไปจากเดิมนะครับผมก็จะเป็น ค่อนข้างที่จะเข้าเป็น red line ก็คืออันนี้ต้องเปิดหมดนะครับผมกรมศุลกากรก็คือหน้าด่านก็มีการสืบสวนแล้วก็ถ้าเจอนะครับว่าถ้าเจอว่า ผู้ประกอบการคนไหนเนี่ยนำเข้าสินค้าบุหรี่ไฟฟ้า หรือมีโอกาสที่จะนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าก็ค่อนข้างที่จะตีเป็นก็คือจะเป็นโปรไฟล์ก็จะเป็น red line ก่อนเลยครับผม ครับประมาณนี้แต่ของตัวของ เขาเรียกปราบปรามของด่านเขาก็กำลังสืบสวนขยายผลอยู่เป็นเรื่อยๆครับผม ครับ แต่กรมศุลกากรจะ ตรวจหมดทุกตู้นี่ก็โอ้ ก็กระอักอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ประมาณนี้ครับ แต่ว่าเราก็จะมีการบริหารความเสี่ยง ที่ดีขึ้นครับผม
ครับขอแทรกหน่อยนะครับ พอดีปปงมา การจัดซื้อบุหรี่เถื่อนบุหรี่หนีภาษีของอะไรนะครับ สังเกตที่บ้านผมนะครับพอดีมีตู้เติมเงินเอกชนขอตรวจสอบด้วยนะครับ และผ่านไลน์แมนครับตู้มันมีตู้เติมเงินเอกชนนะฮะเขามาเติมเงินตอนกลางคืน แล้วก็ส่งของเนี่ย พอโอนเงินโอนอะไรเรียบร้อยผ่านตู้เติมเงินเอกชนนะขอตรวจสอบทางการเงินด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวรับเรื่องไว้นะครับ เรื่องตรวจสอบทางการเงินต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ
ครับก็ขอบคุณกรมศุลกากรนะครับ ก็หน่วยงานต่อไปอยากจะสอบ